V O A News.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล และคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมนำเสนอรายการนะครับ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ องค์กรอิสระชี้เลือกตั้งไทยโปร่งใสกว่า สี่ ปีที่แล้ว ผู้เชี่ยวชาญ ยู เอ็น เผยจีนและรัสเซียส่งความช่วยเหลือให้รัฐบาลทหารเมียนมา โฆษกเผยเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนถูกปาปารัสซี่ขับรถไล่ล่าในนิวยอร์ก และโพลชี้ชาวอเมริกัน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หวั่นปัญญาประดิษฐ์คุกคามมนุษยชาติ ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับ เรามีรายงานวิเคราะห์เลือกตั้งไทยพลังคนรุ่นใหม่บทบาททหารและเสถียรภาพทางการเมือง ส่งท้ายกันวันนี้ไปฟังเรื่องราวของหุ่นยนต์นักเตะเตรียมลงฟาดแข้งชิงแชมป์โลโบคัพในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนพรัตน์ยังเกาะติดเรื่องของการเลือกตั้งที่เมืองไทยนะครับ เราก็นำเสนอบทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็มุมมองแง่มุมต่างๆ ที่สื่อต่างประเทศนำเสนอมาให้กับ คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ล่าสุดวันนี้มีเรื่องราวของอะไร
เป็นเรื่องของมุมมองขององค์กรอิสระที่มาดูความเรียบร้อยในการเลือกตั้งไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
โดยหน่วยงานดังกล่าวที่ชื่อเครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้งเสรี หรือ Asian Network for Free Elections หรือรู้จักกันชื่อย่อว่า UNFREL นะครับ เปิดเผยในวันพุธนะครับว่าการเลือกตั้งของไทยที่เพิ่งจบไปเนี่ยมีความโปร่งใสดีขึ้นมากกว่าการเลือกตั้งเมื่อ สี่ ปีก่อนครับคุณทรงพจน์
ครับ ครับ
โดยองค์กรนี้ มีหัวหน้าโครงการโรฮาน่าเฮติยาราชีที่ออกมากล่าวในวันพุธนะครับระหว่างการแถลงข่าวที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศในกรุงเทพว่าการเลือกตั้งของไทยครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นไปอย่างสงบมีอัตราส่วนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ในระดับสูงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมทั้งกล่าวแสดงความยินดีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งของไทยหรือกกต.นะครับที่สามารถจัดการเลือกตั้งได้อย่างมีระเบียบและสงบและส่วนใหญ่ยอมรับได้ทั้งนี้ข้อมูลของกกต.ระบุนะครับว่ามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากกว่า
ครับ
สามสิบเก้า ล้านคนในปีนี้นะครับ
ครับ
หัวหน้าโครงการอันเฟรลกล่าวด้วยว่าเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วในครั้งนี้กกต.สามารถประกาศผลเบื้องต้นได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเราเห็นการนับคะแนนที่เปิดกว้างส่วนใหญ่ของคูหาลงคะแนนมีความโปร่งใสและเปิดกว้างต่อสาธารณชนการเลือกตั้งโดยรวมซึ่งรวมถึงการเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นไปอย่างมีระเบียบส่วนใหญ่มีการจัดการ เฟรลได้ส่งผู้สังเกตการณ์หลายสิบคนกระจายไปตามคูหาเลือกตั้ง
ครับ
สี่ร้อยหกสิบ ครั้งสังเกตการณ์ในช่วงการหาเสียงและการเลือกตั้งล่วงหน้าด้วย โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนากระบวนการทางประชาธิปไตยในประเทศไทยครับ
ครับอย่างไรก็ตามนะครับทางรายงานของอันเฟรลก็ระบุถึงแนวทางเพิ่มเติมนะครับที่สามารถทำได้เพื่อเพิ่มความโปร่งใสในการเลือกตั้งมากยิ่งขึ้นนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
โดยได้ขอให้รัฐสภาไทยผ่านกฎหมายรับรองให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งรวมทั้งพรรคการเมืองสื่อมวลชนและผู้สังเกตการณ์สามารถติดตามทุกขั้นตอนของกระบวนการเลือกตั้งได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับรวมถึงการลงคะแนนที่คูหาการนับคะแนนการคำนวณผลตลอดจนการเปิดเผยข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและรับรู้ได้นะครับ
ครับ
อามาเอลเวียเจ้าหน้าที่โครงการอาวุโสของอันเฟรลกล่าวว่าหลังจากการนับคะแนนที่คูหาแล้วต้องมีการรวมคะแนนจากคูหาต่างๆเพื่อแจ้งผลอย่างเป็นทางการซึ่งกระบวนการนี้ยังไม่เปิดกว้างมากนักในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาขอให้พรรคการเมืองสื่อมวลชนและผู้สังเกตการณ์เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวได้ด้วยเอาเอาอันเฟรลชี้ด้วยนะครับว่าการเลือกตั้งเมื่อสี่ปีที่แล้วมีข้อบกพร่องอย่างมากในการนับคะแนนรวมในระดับชาติผลการเลือกตั้งที่ล่าช้าและการซื้อเสียงนั่นเองนะครับ
ครับ
อีกด้านหนึ่งซึ่งซึ่งยังเป็นมุมที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่คราวนี้เรามามองที่มุมของเศรษฐกิจกันบ้างนะครับคุณนพรัตน์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยออกโรงเตือนนะครับว่าการปรับขึ้นค่าแรงตามนโยบายของพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนั้น
ครับ ครับ
อาจกระทบเศรษฐกิจการจ้างงานและความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยได้นะครับ
อืม
หลังจากตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมปรับตัวลดลงเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อมองเป็นนโยบายค่าแรงรายพรรคพบนะครับว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายว่าจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเริ่มต้นทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาท จากระดับค่าแรงเฉลี่ย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ขณะที่พรรคเพื่อไทยจะทยอยปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำถึงระดับ หกร้อย บาท ภายในปีคศสองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ หรือใน สี่ ปีข้างหน้า
ครับ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับให้ทัศนะเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าวว่าไม่ได้คัดค้านนโยบายขึ้นค่าแรงแต่รัฐบาลควรกำหนดค่าแรงโดยมีพื้นฐาน
อืม
จากทักษะและประสิทธิภาพของแรงงานมากกว่า
ครับ
นะครับนายมนตรีมหาพฤกษ์พงศ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวเมื่อวันอังคารนะครับว่านี่คือประเด็นหลักที่กังวลทุกครั้งที่ค่าแรงปรับขึ้นความสามารถในการแข่งขันของไทยโดยเฉพาะการลงทุนทางตรง
ครับ
ก็ลดลงนะครับ
อืม
ส่วนนายวิวัฒน์เหมนทารบนะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็กล่าวด้วยว่าประเทศไทยควรใช้แนวทางนโยบายค่าจ้างแรงงานเฉลี่ยไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำเพื่อช่วยให้ภาคธุรกิจปรับตัวได้ทันโดยเขาบอกว่าหากค่าแรงปรับขึ้นในสัดส่วนที่มากธุรกิจขนาดเล็กจะล้มหายตายจากไปเป็นกลุ่มแรกนะครับ และการปรับขึ้นค่าแรงอย่างรวดเร็วในปริมาณมากโดยไม่พิจารณาโครงสร้างทางธุรกิจก็จะทำให้มีผู้คนตกงานด้วย
ครับ
นะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่าไทยควรเร่งจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่โดยเร็วเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจในช่วงที่เศรษฐกิจโลกอยู่ในภาวะชะลอตัวในขณะนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
คราวนี้ไปดูที่เรื่องของประเด็นผลการเลือกตั้งในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องบอกว่า นักวิเคราะห์ทางการเมืองในสหรัฐเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาประเมินนะครับว่ากระแสสังคมที่ผลักดันโดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอายุน้อยจะเปลี่ยนทิศทางการเมืองของไทยได้หรือไม่อย่างไรนะครับคุณนพรัตน์สรุปรายละเอียดเรื่องนี้ที่สื่อต่างชาตินำเสนอมาให้เราฟังกัน
ครับว่า ครับ ใช่ครับ ก็เราก็นำเสนอมุมมองของสื่อต่างๆที่ติดตามการเลือกตั้งในไทยมาตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับซึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงคือการเปลี่ยนแปลงขั้วการเมืองในไทยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงพลังคนรุ่นใหม่ที่ประกาศไม่รับตัวแทนกองทัพอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
อีชานทารูเป็นคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ The Washington Post ระบุในบทความที่ตีพิมพ์มาในวันพุธนะครับว่านักวิทยาการเขาเรียกมีมีตำแหน่งชื่อนักวิทยาการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ในสหรัฐนะฮะเขาพยายามประเมินมานานแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงด้านข้อมูลประชากรที่มีคนรุ่นใหม่เป็นผู้มีสิทธิ์ใช้ สิทธิ์ออกเลือกตั้งเนี่ยเพิ่มขึ้นจะกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลังที่สุดในการกำหนดทิศทางผลการเลือกตั้งของประเทศได้เมื่อใด
อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยเนี่ยมันกลายเป็นคำตอบของปรากฏการณ์นี้ไม่ต้องรอเกิดขึ้นในสหรัฐแล้วแต่ว่าแม้ว่ามีนักวิเคราะห์หลายคนนะครับจะคาดมาก่อนว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่ในไทยเนี่ยจะปฏิเสธพรรคการเมืองที่มีกองทัพหนุนอยู่แน่ๆแต่สิ่งที่ไม่มีใครกล้าฟันธงมาก็คือพลังคนรุ่นใหม่ที่ประกอบด้วยคนรุ่น
อืม ครับ
Gen Z
อืม
แล้วก็ Millennial เนี่ยจะกลายมาเป็นคลื่นกำลังแรงที่มีแรงกระเพื่อมอย่างหนักจนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือดังที่เรารายงานไปเนี่ยครับ
ครับ ทีนี้นักวิชาการต่างๆนะฮะในในในหลายสื่อเนี่ยเขามองเอ่อการผลการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าอย่างไรบ้าง
อืม ครับ ก็มีหลายคนนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นกรณีของอ่าสื่อก่อนลี่โจเป็นผู้สื่อข่าวจากเว็บไซต์ Vox ของอเมริกานะครับบอกว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกลถือเป็นปรากฏการณ์ช็อกโลกต่อผู้สังเกตการด้านการเมืองในภูมิภาคที่แสดงให้เห็นว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงและส่งสัญญาณอันมีนัยสำคัญว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ ครับ
โจชัว เคอร์ลันซิสจาก Council on Foreign Relations ซึ่งเป็นองค์กรคลังสมองอิสระอยู่ในกรุงวอชิงตันบอกกับ Vox ด้วยนะครับว่า
ครับ
อันนี้ quote มานะครับนี่คือการสั่นสะเทือนของแผ่นดินเพราะพรรคก้าวไกลคือพรรคการเมืองแรกที่ออกมาท้าทายสถาบันหลักของไทยเช่นสถาบันพระมหากษัตริย์และกองทัพเป็นพรรคแรกที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันส่วนไทเรล ฮาร์เบอร์คอนเป็นศาสตราจารย์ด้านการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากมหาวิทยาลัยแห่งวิสคอนซินแมดิสันกล่าวว่า
ครับ
ชัยชนะแบบถล่มทลายท่วมท้นของพรรคก้าวไกลเป็นตัวบ่งชี้ว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งพร้อมที่จะเห็นประชาชนไม่ใช่ทหารหรือสถาบันกษัตริย์เป็นผู้นำประเทศครับ
เท่าที่ฟังเนี่ยส่วนใหญ่ก็พูดถึงในมุมของพลังของคนรุ่นใหม่ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะฮะ
ครับ
มีมุมอื่นบ้างไหมที่เขาพูดถึง
ก็มีบ้างนะครับทารูนะครับจาก The Washington Post คอลัมนิสต์ที่เราพูดไปก็บอกว่า
ครับ
ชัยชนะของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงการฉีกตัวออกมาจากภาวะการเมืองอันแสนวุ่นวายแล้วก็ไม่มีจุดสิ้นสุดของไทยระหว่างขั้วเสื้อเหลืองและขั้วเสื้อแดง
ครับ
โดยแสดงให้เห็นถึงเขาบอกว่าเป็นแรงปรารถนาอันรุนแรงของคนรุ่นใหม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยังเป็นจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นได้ยากมากในมุมมองของการเมืองระดับโลกเพราะว่ากลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลซึ่งหมายถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ถูกกองทัพที่หนุนรัฐบาลปราบปรามมาช่วงตลอดที่ผ่านมาสามารถเขาบอกว่าล้างแค้นได้สำเร็จโดยการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเลือกพรรคที่ต้องการนะครับแล้วก็มีเสียงจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์กองกีรติจาก
ครับ
คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกกับสื่อ บี บี ซี ว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการหลีกหนีออกจากรัฐบาลของนายกประยุทธ์จันทร์โอชาและความโหยหาการเปลี่ยนแปลงโดยแสดงเห็นว่าประชาชนนั้นเชื่อมั่นในคำเรียกร้องของพรรคก้าวไกล
ครับ
ที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยผลที่ออกมาก็แสดงเห็นว่ามีคนเห็นด้วยมากกว่าที่คาดไว้อย่างมากคอลัมนิสต์ของ The Washington Post ยังอ้างข้อมูลจากสื่อ Axios ของสหรัฐด้วยนะครับที่เผยแพร่ความเห็นของ เอ่อ Kerlan Six จาก Council on Foreign Relations ที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศรายได้ปานกลางประเทศเดียวในโลกนะครับที่มีการก่อรัฐประหารเป็นประจำ
ครับ
และก็บอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเบื่อหน่ายกับเศรษฐกิจกับการเมืองที่ติดหล่มอดีตอันคร่ำครึภายใต้การนำของบรรดานายพลกองทัพและสถาบันด้วย
โอ้โห ก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากเลยนะฮะ
ครับ
คราวนี้ถ้ามองไปในมุมของอนาคตผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอย่างไร
อืม อืมก็มีประเด็นน่าสนใจมีศาสตราจารย์ฮาร์เบอร์คอนจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินแมดิสันบอกว่า
ครับ ครับ
หากประเทศไทยเนี่ยมีการตั้งรัฐบาลที่มีพรรคหัวก้าวหน้าเป็นผู้นำจริงจะมีผลกระทบอย่างกว้างขวางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะจะเป็นการสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยและอุดมคติด้านประชาธิปไตยให้กับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเพราะระบุว่าแทนที่จะไปร่วมมือกับเผด็จการในเมียนมาพรรครัฐบาลพรรคก้าวไกลน่าจะออกมาประณามรัฐบาลทหารแล้วก็ประกาศสนับสนุนประชาธิปไตยในเมียนมามากกว่าถึงแม้ว่าจะมีหลายคนนะครับกังวลว่าอาจจะมีความพยายามพลิกเกมการเมืองไม่ให้พรรคก้าวไกลได้ขึ้นเป็นรัฐบาลก็ตามมีนักวิเคราะห์บางคนมองว่าการที่กองทัพไทยเนี่ยถ้าไม่สนผลการเลือกตั้งเลยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากเช่นแดน
อือฮึ
สเลเตอร์นักรัฐศาสตร์และผู้อำนวยการจาก Weiser Center for Emerging Democracies จากมหาวิทยาลัยแห่งมิชิแกนที่ให้ความเห็นว่าครั้งนี้เป็นความพ่ายแพ้อันย่อยยับนะครับแล้วก็การพลิกผลหรือการปฏิเสธผลเป็นเรื่องที่ยากที่เกิดขึ้นยากมากแล้วบอกว่าพวกเขาต้องลองหันไปดูข้างบ้านอย่างพม่าเพื่อจะเห็นว่าสถานการณ์มันเลวร้ายเพียงใดเมื่อกองทัพเพิกเฉยการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยและพยายามปกครองโดยปราศจากเสียงสนับสนุนที่สำคัญจากคนรุ่นใหม่ครับ
ครับ ครับก็เป็นความเห็นหลายมุมมองมากมายนะฮะของนักวิเคราะห์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ครับ อืม
ที่ผ่านพ้นไปรวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับเสถียรภาพการเมืองไทยในอนาคต
อืม
ใครที่ต้องการจะอ่านความเห็นเหล่านี้ก็เข้าไปได้เว็บไซต์
ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับรวมทั้งติดตามเราได้ทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ Facebook Instagram YouTube และ Twitter ครับ
V O
ครับจากการเมืองไทยแล้วขยับไปที่เพื่อนบ้านเราบ้างนะครับคุณนพรัตน์ที่เมียนมานะครับ
ครับ ครับ
รายงานของผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาติเปิดเผยว่ารัฐบาลทหารเมียนมานำเข้าอาวุธและวัตถุดิบทางด้านการทหารเป็นมูลค่าอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นับตั้งแต่ก่อรัฐประหารเมื่อปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโดยมีจีนและรัสเซียเป็นผู้ส่งสินค้าอาวุธเหล่านั้นให้แก่เมียนมา ซึ่งถูกนำไปใช้ในการปราบปรามประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ทอมแอนดรูสผู้จัดทำรายงานพิเศษของสหประชาชาติว่าด้วยสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมาระบุนะครับว่ามีเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สามสิบห้า เครื่องบินรบไอพ่น เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า และเครื่องบินแยกหนึ่งสามศูนย์ที่ผลิตในรัสเซีย รวมทั้งเครื่องบินไอพ่น เค แปด ของจีนนะครับซึ่งถูกนำมาใช้ในการโจมตีทางอากาศใส่ประชาชนทำลายโรงเรียนสถานพยาบาลบ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างของพลเรือนหลายแห่งนะครับ
ครับ
รายงานระบุถึงการโจมตีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่แคว้นสกายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนโดยใช้เครื่องบินแยกหนึ่งสามศูนย์ของรัสเซียทิ้งระเบิดสองลูกใส่หมู่บ้านที่เชื่อว่าเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลทหารนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งร้อยหกสิบคน
ครับ
รวมถึงเด็กเกือบสี่สิบคนนะครับทอมแอนดรูสแถลงว่า ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าใครจัดหาอาวุธเหล่านั้นให้รัฐบาลทหารเมียนมา
ครับ
พร้อมเรียกร้องให้สมาชิกของ ยู เอ็น เพิ่มมาตรการยับยั้งการหลั่งไหลของอาวุธเข้าไปในเมียนมาโดยการคว่ำบาตรการขายอาวุธให้กับรัฐบาลทหารอย่างสมบูรณ์ บังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรที่มีอยู่และก็ร่วมมือใช้มาตรการลงโทษต่างๆนะครับผู้เชี่ยวชาญของ ยู เอ็น วิเคราะห์ข้อมูลการค้าระหว่างประเทศของเมียนมาเพื่อตรวจสอบการขายอาวุธและวัตถุดิบอื่นๆที่สามารถนำไปใช้ในการผลิตอาวุธนะครับนับตั้งแต่เกิดรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่ามีการนำเข้าจากรัสเซีย สี่ร้อยหก ล้านดอลลาร์และจากจีน สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับนอกจากนี้มีการนำเข้าสินค้าด้านการทหารบางส่วนจากบริษัทในสิงคโปร์อินเดียและไทยด้วย
อืม โอ้ครับ
รายงานเผยนะครับว่ารัฐบาลทหารเมียนมาสั่งซื้ออาวุธมูลค่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์จากโรโซโบรอนเอ็กซ์พอร์ตบริษัทค้าอาวุธของรัฐบาลรัสเซียนะครับรวมถึงเครื่องบินรบไอพ่น เอส ยู สามสิบ อุปกรณ์ชิ้นส่วนสำหรับเครื่องบินไอพ่น เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า และระบบยิงจรวดอีกหลายชุดด้วยกันนะครับ
อืม ครับ เอ่อ จากสถานการณ์ในเมียนมานะครับ
ครับ
กลับไปที่ยูเครนกันบ้างครับมีประเด็นหนึ่งที่เราติดตามกันมาว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
คือเรื่องของข้อตกลงส่งธัญพืชผ่านทะเลดำนะครับ มีรายงานข่าวว่าได้รับการขยายเวลาไปอีกสองเดือนแล้วนะครับจากการเปิดเผยของผู้นำตุรกี
ครับ
ซึ่งออกมาเนี่ยเพียงหนึ่งวันก่อนเส้นตายวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ว่าข้อตกลงดังกล่าวจะหมดอายุไป และรัสเซียเคยประกาศว่าจะถอนตัวจากข้อตกลงนี้ถ้าหากไม่มีการขจัดอุปสรรคในการส่งออกธัญพืชและปุ๋ยของรัสเซียเองนะครับ
ครับ
อันโตนิโอ กูเทเรส เลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติกล่าวว่าการต่ออายุข้อตกลงนี้ถือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับโลกหลังจากประธานาธิบดีตุรกีเรจิป เทยิป เออร์โดวานแถลงข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์ถึงการขยายอายุข้อตกลงออกไปอีกสองเดือนและทางรัสเซียยูเครนและสหประชาชาติจะยืนยันเรื่องนี้ในเวลาต่อมานะครับการส่งออกธัญพืชผ่านระเบียงทะเลดำที่สหประชาชาติและตุรกีผลักดันออกมาเพื่อแก้วิกฤตด้านอาหารทั่วโลกเกือบจะหยุดชะงักไปนะคุณทรงพจน์
ครับ
ในช่วงไม่กี่วันก่อนที่ข้อตกลงจะหมดอายุในวันพฤหัสบดีนี้จากที่รัฐบาลมอสโกระบุว่าจะไม่ยอมให้มีการต่ออายุจนกว่าจะมีการทำตามเงื่อนไขการส่งออกสินค้ารัสเซียเสียก่อนในวันพุธนะครับกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียยืนยันการต่ออายุข้อตกลงที่ว่าและระบุว่านี่คือโอกาสที่จะช่วยสร้างความมั่นคงด้านอาหารของโลกไม่ใช่แค่เพียงคำพูดแต่เป็นการลงมือทำเหนือสิ่งอื่นใดคือการช่วยเหลือประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดพร้อมหวังว่าจะมีการหารือในข้อเรียกร้องที่รัสเซียได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ด้วยทางด้านเลขา ยู เอ็น บอกว่าประเด็นขัดแย้งในข้อตกลงยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าตัวแทนทั้งสี่ฝ่ายจากรัสเซียยูเครนตุรกีและ ยู เอ็น จะเดินหน้าหารือกันต่อไปฝั่งยูเครนเองนะครับคุณทรงพจน์ก็ยินดีต่อการต่ออายุข้อตกลงดังกล่าวแต่ระบุว่ารัสเซียไม่ควรใช้โอกาสนี้ต่อรองรายละเอียดในข้อตกลงและควรยุติการใช้ประเด็นเรื่องอาหารเป็นอาวุธอันนี้โค้ดคำพูดมานะครับหลังจากข้อตกลงธัญพืชทะเลดำเนี่ยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่สองกรกฎาคมปีที่แล้วก็มีธัญพืชและอาหารราว
ครับ
สามสิบจุดสาม ล้านตันได้ถูกส่งออกผ่านทะเลดำไปแล้วไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วโลกรวมทั้งผลิตภัณฑ์อาหาร
ครับ
ปริมาณ หกแสนสองหมื่นห้าพัน ตันที่ส่งไปแอฟกานิสถาน เอธิโอเปีย โซมาเลีย และเยเมน ผ่านโครงการอาหารโลกด้วยครับ
ครับผมขยับไปที่จีนกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของเอ่อวงการบันเทิงซึ่งไปเกี่ยวข้องกับเอ่อวงการการเมืองของจีนของจีนนะครับ
อืม เกิดอะไรขึ้นครับ อืม
ซึ่งก็เป็นการเอ่อทำให้เกิดผลกระทบตามมานะฮะจีนสั่งปรับหนึ่งในบริษัทบันเทิงชื่อดังนะฮะ
ครับ
สิบสี่จุดเจ็ด ล้านหยวน หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทจากข้อกล่าวหาว่าเป็นภัยต่อสังคม เนื่องจากมุกตลกที่หนึ่งในนักแสดงตลกแบบเดี่ยวไมโครโฟนของบริษัทนี้นะฮะ
อืมครับ
เล่นมุกวิพากษ์วิจารณ์กองทัพจีนจนเรียกกระแสวิจารณ์หนักในสังคมของแดนมังกรนั่นเอง
อืม
สำนักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีนระบุนะครับว่าสั่งปรับบริษัทเซี่ยงไฮ้เสี่ยวเกา Culture Media สิบสามจุดสามห้า ล้านหยวน และก็ยึดเงิน หนึ่งจุดสามห้า ล้านหยวนนะครับ ซึ่งถือเป็นผลกำไรอันผิดกฎหมายจากบริษัทนี้
อืม
หลังจากพบว่าการแสดงตลกของหลี่หาวซื่อที่มีชื่อในวงการว่า House ละเมิดกฎในเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับ
หลี่โด่งดังจากสื่อสังคมออนไลน์อย่างมากเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะครับ หลังจากหนึ่งในคนดูการแสดงของเขาโพสต์คลิปการแสดงของเขาบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับมุกตลกที่เขาแสดงที่กรุงปักกิ่งเมื่อ สิบสาม พฤษภาคม พร้อมระบุว่าเป็นการดูหมิ่นกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน
อืม
นะฮะเนื้อหาในมุกที่ว่านี้นะครับหลี่เล่าถึงสุนัขจรจัดสองตัวที่เขารับเลี้ยงไว้และบอกว่ามันทำให้เขานึกถึงคำกล่าวที่ว่ามีแนวทางการทำงานที่ดีสามารถต่อสู้และชนะสงครามได้ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสโลแกนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ใช้ยกย่องหลักการทำงานของกองทัพจีนนั่นเอง
อืม อ๋อครับ
เหตุการณ์นี้ก็เลยสร้างการแบ่งแยกในสังคมจีนอย่างมากนะครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ
มีทั้งมุมมองที่บอกว่าเป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสมอย่างการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมากด้วยที่จีนแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงประเด็นที่ว่าเนื้อหาที่เหมาะสมสำหรับจีนนั้นอยู่ที่ระดับไหนนะครับในช่วงที่ทางการจีนกล่าวว่าต้องมีการผลักดันคุณค่าทางสังคมมากขึ้นกว่าเดิม
อืม อ๋อ ครับ ครับ อืมขณะเดียวกันนะครับ ทางสำนักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีนก็ออกมากล่าวนะครับ อันนี้โค้ดคำพูดว่าเราจะไม่ยอมให้บริษัทหรือบุคคลใดใช้เมืองหลวงของจีน เป็นเวทีในการใส่ร้ายป้ายสีภาพลักษณ์อันรุ่งโรจน์ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน
ครับ
และบอกด้วยว่าบริษัทดังกล่าวจะถูกสั่งห้ามการทำการแสดงในกรุงปักกิ่งต่อจากนี้ไป ที่ผ่านมาบริษัทเสี่ยวเกาคัลเจอร์เคยมีประเด็นกับทางการจีนมาก่อนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทนี้เคยเจอค่าปรับ สองแสน หยวนไปแล้วคุณทรงพจน์
ครับ
ฐานเผยแพร่โฆษณาที่มีนักแสดงตลกโปรโมทแบรนด์ชุดชั้นในด้วยข้อความที่ทางการจีนอ้างว่าลดคุณค่าของผู้หญิง แต่สำหรับเหตุการณ์ล่าสุดนี้ทางบริษัทกล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่าเป็นช่องโหว่สำคัญในการบริหารจัดการ แล้วก็ได้ยกเลิกสัญญาจ้างหลี่ห่าวซื่อไปแล้ว ขณะที่รอยเตอร์ไม่สามารถติดตัวติดต่อเจ้าตัวได้ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าสื่อสังคมออนไลน์เว่ยโป๋ได้แบนบัญชีของนักแสดงคนนี้ไปแล้วด้วย
ครับ โอ้ครับผมจริงๆแล้วการเล่นมุกจิกกัดในลักษณะนี้เราก็เห็นกันบ่อยนะ
ครับ
ในประเทศ หลายๆประเทศแต่ว่าพอไปเกิดในประเทศจีนนะฮะก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ไปดัชนีหุ้นบ้างนะครับคุณนพรัตน์ดาวโจนส์วันนี้เพิ่มขึ้น
ครับ
สี่ร้อยเก้า จุดนะครับปิดที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จุด Standard and Poor's เพิ่มขึ้น สี่สิบเก้า จุดนะครับปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุดและก็ NASDAQ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จุดปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จุดนะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับยังมีข่าวที่น่าสนใจอีก สอง สองข่าว
ครับ
สองสาม ข่าวนะฮะก่อนที่จะไปถึงรายงานเรื่องสุดท้ายครับ
อืม
อ่าคุณนพรัตน์มีเรื่องใช่
มาดูเรื่องของ ข่าวที่ขึ้นทีวีทั้งวันเลยวันนี้เราก็เห็นนะครับ เรื่องของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนพระชายาเขาบอกว่าเผชิญการขับรถไล่ล่าครั้งเรียกว่าหายนะเลยคุณทรงพจน์
ครับ ครับ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับช่างภาพปาปารัสซี่ระหว่างร่วมงานมอบรางวัลในนิวยอร์กนะครับตามการเปิดเผยของโฆษกของเจ้าชายในวันพุธ
ครับ
รอยเตอร์ร่างรายงานอ้างอิงจากโฆษกของเจ้าชายแฮร์รี่ที่ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังที่ทั้งสองเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลของ Miss Foundation for Women ในนิวยอร์กซึ่งเมแกนได้รับรางวัลจากผลงานของเธอและมีภาพถ่ายเธอให้เห็นเจ้าชายแฮร์รี่ตัวเมแกนและโดเรียแร็กเลนแม่ของเมแกนอยู่บนรถแท็กซี่ซึ่งได้รับการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ในเวลาต่อมา
ครับ
แถลงการณ์ของโฆษกระบุด้วยครับว่า Duke and Duchess แห่งซัสเซ็กและแร็กแลนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ขับรถไล่ล่าที่เกือบกลายมาเป็นหายนะด้วยน้ำมือของปาปารัสซี่ที่ก้าวร้าว
ครับ
และบอกด้วยว่าการไล่ล่าอย่างไม่ลดละกินเวลากว่า สอง ชั่วโมงนะครับ
อืม
และเกือบจะเกิดเหตุรถพุ่งชนกับรถคันอื่น
อ๋อ
รวมทั้งผู้คนบนทางเท้า
ครับ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กอีก สอง นายด้วย ก็อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วนะครับ
ครับผม จากเรื่องการคุกคามของปาปารัสซี่มาที่การคุกคามของปัญญาประดิษฐ์บ้างนะครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ
ก็มีการจัดทำผลสำรวจนะครับโดย
อืม
Reuters แล้วก็ Ipsos นะครับแล้วก็มีการไปสอบถามความเห็นชาวอเมริกัน สี่พัน กว่าคนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤษภาคมนะครับแล้วก็พบว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเนี่ยเชื่อว่าปัญญาประดิษฐ์จะเป็นภัยคุกคามต่อมวลมนุษยชาตินะครับมีเพียง
อืม
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไม่เชื่อเช่นนั้นส่วน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่แน่ใจ
อืม
นะครับ นับตั้งแต่ ChatGPT แล้วก็บริษัท
อืม
OpenAI เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเติบโตรวดเร็วที่สุดตลอดกาลก็เป็นจุดเริ่มต้นให้บริษัทเทคโนโลยีเนี่ยพากันกระโจนเข้าสู่การแข่งขันทางด้านปัญญาประดิษฐ์อยู่ในขณะนี้นะครับสร้างความกังวลเรื่องการนำเทคโนโลยีดังกล่าวไปใช้ในทางที่ผิดแล้วก็มีกระแสเรียกร้องให้มีการควบคุมการใช้แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยี
ครับ อืม
เอ ไอ นี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ไปส่งท้ายกันเป็นเรื่องของ เอ ไอ เช่นกันนะครับเป็นการนำ
ครับ
เอ ไอ มาผสมรวมกับกีฬานะครับนักวิจัยชาวอเมริกันสร้างหุ่นยนต์ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติในประเทศฝรั่งเศสชื่อว่า
อืม
โลโบคัพ
อืม
ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับคุณธัญพรสุนทรวงศ์เรียบเรียงเสนอส่งท้ายครับ
ครับ
นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตลอสแองเจลิสได้พัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถเตะฟุตบอลได้โดยใช้ชื่อว่า Artemis ซึ่งย่อมาจาก Advanced Robotic Technology for Enhanced Mobility and Improved Stability มีส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตร และหนัก สามสิบแปด กิโลกรัมค่ะ นักวิจัยกล่าวว่า Artemis เป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หรือหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาจากพื้นฐานร่างกายมนุษย์เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่สามารถวิ่งได้นอกจากนี้พวกมันยังสามารถกระโดดและเดินบนพื้นผิวประเภทต่างๆได้โดยไม่เสียการทรงตัว และยังสามารถเตะลูกบอลและยืนทรงตัวอยู่ได้แม้ถูกเตะหรือถูกปะทะก็ตามค่ะ วิศวกรผู้สร้างหุ่นยนต์นี้กล่าวว่าหุ่นยนต์ Artemis สามารถเดินด้วยความเร็ว สองจุดหนึ่ง เมตรต่อวินาที ซึ่งอาจทำให้มันเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่เดินได้เร็วที่สุดในโลก นักวิจัยกล่าวว่าเป้าหมายของโครงการคือการสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นกีฬาฟุตบอลโดยพวกเขาได้สร้างแบบจำลองอุปกรณ์ที่ควบคุมหุ่นยนต์ติดไว้กับกล้ามเนื้อมนุษย์ และ Artemis จะใช้เซ็นเซอร์และกล้องหลายชุดเพื่อช่วยให้พวกมันเคลื่อนที่และจัดตำแหน่งได้เองค่ะ เดนนิส ฮอง ศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมของ ยู ซี แอล เอ และผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์และกลไกของมหาวิทยาลัย อธิบายถึงเหตุผลที่ Artemis สามารถทรงตัวได้ดีแม้ในขณะเดินและวิ่งบนพื้นผิวที่ไม่เรียบ ว่าเป็นเพราะเท้าทั้งสองข้างของหุ่นยนต์ไม่ได้แตะพื้นในขณะที่เคลื่อนไหว และว่านี่เป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ไม่มีใครเหมือนค่ะ นักวิจัยกล่าวอีกว่าความแตกต่างอีกประการหนึ่งระหว่าง Artemis กับหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ตัวอื่นๆ ก็คือมันถูกควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าแทนที่จะใช้ไฮดรอลิกส์ จึงทำให้หุ่นยนต์ทำงานเงียบและสมบูรณ์ขึ้น ทีมวิจัยผู้อยู่เบื้องหลังยังคงทำการทดสอบหุ่นยนต์ Artemis ต่อไป เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันโรโบคัพระดับนานาชาติในเดือนกรกฎาคมที่เมืองบอร์โดประเทศฝรั่งเศส นักศึกษาซึ่งร่วมทำการวิจัยครั้งนี้มักจะพาหุ่นยนต์ไปเดินเล่นรอบๆสนาม ยู ซี แอล เอ และในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าพวกเขาจะต้องพัฒนาทักษะการเล่นฟุตบอลของหุ่นยนต์ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นค่ะ ศาสตราจารย์ฮองจาก ยู ซี แอล เอ กล่าวว่าหากไม่สามารถทำให้หุ่นยนต์เตะฟุตบอลได้ แล้วจะสามารถทำให้หุ่นยนต์เหล่านี้ทำสิ่งอื่นๆที่สำคัญกว่า เช่นการช่วยชีวิตผู้คนได้อย่างไร เขาชี้ว่าเทคโนโลยีเดียวกันกับที่ใช้สำหรับหุ่นยนต์เล่นฟุตบอล ยังถูกนำมาใช้เพื่อพัฒนาหุ่นยนต์ช่วยเหลือในการดับเพลิงและปฏิบัติการภัยพิบัติต่างๆอีกด้วยค่ะ จัสติน ควอน สมาชิกคนหนึ่งในทีมกล่าวว่า เป้าหมายส่วนตัวของเขาก็คือการผลิตหุ่นยนต์ที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้นได้และว่าการที่ได้เห็นหุ่นยนต์เหล่านี้ช่วยผลักดันเทคโนโลยีหุ่นยนต์ไปสู่อีกระดับหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุ้มค่าจริงๆ เหมือนกับการที่ได้เห็นความฝันที่กำลังใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับ และที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับ ผมทรงพจน์สุภาผล และคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันเห็นข่าวสองข่าวสุดท้ายต่อกัน
อืม
มันไปด้วยมันมันโพโพชี้ว่าเลยนะคะ คนอเมริกันเกรงว่าปัญญาประดิษฐ์จะเข้ามา
หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ต่อแต่ข่าวสุดท้ายปัญญาประดิษฐ์กำลังจะลงสนามฟุตบอลแล้ว
กำลังจะลงสนาม <laughs> ให้ให้ไปคุกคามกันเองอยู่ให้ไปคุกคามกันเองอยู่ในสนาม
น่าสนใจมาก
คือคนพัฒนาพัฒนาไปฮะ
บอลนะ
ส่วนคนนั่งใช้ก็กลัวไปฮะ
<laughs> อันนี้ก็ อาจอาจจะเป็นผลดีนะ
น่าสนใจมาก
เพราะว่าก็เป็นการการฝึกคือได้ได้ทั้งฝึกให้คนพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็เอาไปใช้งานเนี่ย
อืม
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร ไม่ได้ทำให้มีคนตกงานด้วยนะฮะ อันนี้
อ๋อโอ้เป็นงานมองบวกที่ดีฮะ
ค่ะ
อ่าใช่
แต่ผมเห็นแล้วผมผมหุ่นในภาพแล้วผมนึกถึงหนังเรื่อง
ค่ะ
Terminator ฮะ
ค่ะ ดิฉันกลัวว่ายูเซนโบลจะจะมีคู่แข่งอาร์ทิมิสจะวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง เป็นเจ้าลมกรดสักวันไหมคะ
อ่าฮะ หรือว่าเอ่อต่อไปใครนะเลียวเนลเมสซี่อาจจะต้องมีคู่แข่งเป็นหุ่นย่นต์
ไม อันนี้เขาเป็นโรโบคัพไงนั้นก็คงเป็นอะนะ
ค่ะ
เป็นโรโบอย่างเดียว นึกถึงประเภท เอ่อเราเล่นรถแข่งแล้วกดเอามือกดอะไรเงี้ยมั้งฮะไม่แข่งกับคนหรอกผมว่า
อ่าแต่แต่แต่ก็ดีนะ เพราะว่าเราตั้งโปรแกรมให้เขาเตะบอลอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเตะบอลอยู่แล้วไปต่อยมวยด้วยอะไรเงี้ยไม่มี
อืม อืมเอา ก็แล้วแต่คนพัฒนานะว่าเขาจะแบบนึกว่างๆจะพัฒนาอะไรต่ออันนี้ต้องดูไปนะครับ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ กลัวว่าวันหนึ่ง เอ๊ะ เราจะต้องมี เวลาเราดูบอลเราก็มี วี เอ อาร์ พิสูจน์นะ อันนี้ไม่รู้จะมีเครื่อง
ครับ
เครื่องยนต์อะไรพิสูจน์ว่าที่ลงเล่นเนี่ย คนหรือหุ่นยนต์เนี่ย ที่ทำสถิติได้ดีขนาดนี้อะไรทำนองนี้
อื
<laughs> ก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
ม
ครับ
ถือว่ามันก้าวไกลมากนะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์กับการที่มีผู้ช่วยเราทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น ก็ ก็น่าเห็นใจและเข้าใจว่าคนที่กลัวว่าจะมีเจ้าหน้าที่บางส่วนหรืองานบาง
ใช่
ลักษณะที่จะไม่ใช้คนแล้วนี่ก็น่าเห็นใจว่ามัน มันคงเป็นอย่างนั้นและเป็น เป็นแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ มีงานหลาย ๆ อย่างที่ตอนนี้เขาพูดถึงนะ อ่า อย่างยกตัวอย่างงานเก็บขยะ
ครับ
ซึ่งสามารถเอาหุ่นยนต์มาใช้ได้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แทนคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ่าคนอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะทำงานแบบนี้แล้ว หรือว่างานที่ใช้เอ่อเอ่อต้องอันตรายอย่างเช่นไปเก็บกู้ระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเอ่องานดับเพลิง
อืม
อันนี้ก็มีการพูดถึงว่าจะนำหุ่นยนต์มามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่จะต้องเข้าไปทำงานแบบนี้นะฮะ
อืมในกรณีนั้นก็ก็ก็สนับสนุนนะฮะไม่เดือดร้อนเราเพราะเราก็ไม่ได้อยากทำทุกงานที่เขาพูดอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เอาละค่ะ ติดตามกันต่อนะคะ ข่าวดีๆจาก วี โอ เอ นำโดยคุณทรงพจน์ คุณนพรัตน์และทีมงานวัน